อยู่ที่การตัดสินใจเฉียบขาด แกจะต้องเป็นคนที่สวมวิญญาณอำมหิต เราต้องการให้แกออกเดินทางนะ ไปสืบหาบุคคลที่มีภูมิหลังมาจากการถูกลอยแพ เมื่อสืบรู้เรื่องแน่นอนแล้วว่าคนนี้เป็นคนที่มีประวัติมาจากการถูกลอยแพแล้ว รู้แน่นอนเลยแกฆ่าทิ้งเลยฮะ จะให้ผมฆ่าก็เหรอเนี่ยก็ใช่แล้วสิ แต่เราฆ่าเขาต้องการอะไรอ่ะเอาเถอะนาแกอย่าไปรู้เลย ฮะ ทำงานไม่อย่างเราว่า เงินใช้50,000ทันทีเลย งวดแรกเป็นการมัดจำเสร็จงานเมื่อไร200,000เป็นของแก โอ้โห งั้นผมขอเวลาปรึกษาพวกก่อนครับ ตามสบาย ว่าไงน้อย เขาจะให้เราเป็นมือปืนรับจ้างโอ้ยไม่ได้ อย่าเอาเลยน้องไม่ได้ งานบริสุทธิ์ยุติธรรมกันลุยไป อาจารย์รู้แกเที่ยใจบ้านเป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันแหละให้น้องลึกจากกันนะ งานที่เราทำกันลุย เราไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นก็ ไปทำกระบี่ทำปลายพญาเก็บกากแหวจางเก็บลูกปาล์มฮะลูกปาล์มก็อย่างดีน้อง ตากยาบ้างส่วนจ้างปลากันลุยงานที่ทำ เราไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น นั่นแหละ เราฆ่าเขาตายน้องอย่าลืมว่าลูกเมียก็อยู่ข้างล่างล่ะครับ ไม่น้องนึกแล ลูกก็จะต้องโศกาดูนการจากการตายของพ่อก็เมียก็ต้องเป็นไม้ครอบครัวก็ต้องไม่มีความสุข มีปมด้อยขาดผู้นำ นั่นนะ ทีนี้ถ้าเวรนี้บาปนี้กรรมนี้เคยเราสร้างสะท้อนต่อไปอย่างเราละครับ สักวันหนึ่งก็เจอรู้ว่า ลูกมันมาจะเจอว่าคุณฆ่าพ่อมันตายมันฆ่าคุณตายแต่ลูกเมียคุณข้างล่างนะครับ นั่นไงน้องนึกถึงปัญหานะ รู้แล้วว่าได้เงินได้ตังมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนแต่เป็นเงินที่เราว่าเรากินก็ไม่อิ่มปากอิ่มท้อง เงินกินบนหยาดน้ำตาของผู้ที่เหลือ กินบนหยาดน้ำตาของลูกเมียเขาก็เพ้อ แต่ทำเลยน้องนะป้องก็ลอง เราร้องใจ จนนี่เหมือนสัตว์ประเภทหนึ่ง น้ำตาตื้น อะไรสัตว์ประเภทหนึ่ง สัตว์ประเภทไอ้นั่นแต่ว่าปอดหนังอะไรกูตู้สักนิดเดียวเพลงเพลงเพลงก็ เนี่ยกูเป็นม้าปลำก่อน ก็ต้องอยู่อย่างเชื่อ นั่นนะ เสื้อนี่มันที่ตายสักทีก็มันไม่รองน้ำตามันไม่ออกมันไม่ลำในเสื้อ ขนาดตายก็ตายอย่างมีวางลวดลายมันก็มันเชื่อนะ อย่าให้เผาเนี่ยพี่น้อง ความรู้สึกของเท่งเป็นไงบ้างครับ เขาให้เท่าใดหรอ ก็บอกว่าถ้าเราตกลง 50,000 บาทจ่ายไปก่อนล่วงหน้าเอาจ้ะ ใช่ไอ้เด็กโอ้ตอนเบิ้ลหน้าอย่างนี้ตายอยู่ เบิ้ล 1,000 เลือด บ้าแค่ 1,800 ไปนั่น แค่นั้นทำมาถึงนะ พันหนึ่งแค่ 700ไปนู่น ถ้าได้ไปลองผู้ชาติ508มึง เป็นนั้นว่า ผมบอกคุณตรงไปตรงมาให้หนูนุ้ยเป็นเพื่อครับ คือผมอยากจะรับงานนี้ทำครับ น้องอะไรต้องการรับงานทำใช่ ในน้องไม่เหตุผลไรครับในลองพูดดิเหตุของผมก็คือว่า ผมอยากจะรู้พฤติกรรมการกระทำของแม่ทัพชาญชัยผู้นี้ นะ ว่าเขาอยากจะฆ่าบุคคลคนนั้นทำไมกัน ทั้งที่แม่ทัพชาญชัยเป็นผู้นำของประชาชน ทีนี้คนที่เป็นบุคคลชนชั้นผู้นำคนเนี่ย ความประสงค์ต้องการผู้ที่อยู่ภายใต้การนำเนี่ยอยู่ดีกินดีมีความสุข มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมอยู่อย่างมีความสบายและตั้งอยู่ในศีลธรรม แต่บุคคลคนนี้แม่ทัพชาญชัยผู้นี้ มองเห็นชีวิตคนคนนี้เป็นผักเป็นปลา นะฉะนั้นถ้าเราไม่รับงานเขาเราก็ไม่รู้ ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังของบุคคลคนนี้เนี่ยเป็นไง บางทีเรื่องที่เกิดขึ้นนี้มันจะสั่นสะเทือนถึงความมั่นคงของชาติบ้านเมืองบ้างมั้ง ผมอยากรับงานทำเพราะอยากรู้ ถ้าเป็นการตามใช้ เป็นนั้นว่า ผมยอมรับงานทำครับ นั่นมันต้องอย่างนั้น <laughs> เอาเด็ก จ่ายไปเลย 50,000 บาทงวดแรก เงียบหน่อยไม่ต้องห่วง เอาไปเลย5 ผับ ผับละหมื่น 50,000 บาทก่อนนี้เอาไปเลย ไม่มีใครให้เลยลองขอตรวจนะ ข้อรับรองด้วยเกียรติ ถ้าไปให้เราดูรีมอนมีกูชัดไทยนะ สำหรับเงินก้อนนี้ ผมจะมอบหน้าที่ให้หนูนุ้ยเป็นเหรัญญิก มีหน้าที่เก็บเงิน เราใจถือมือสะอาด เขาเชื่อเป็นเหรัญญิก ถ้าเป็นเคยิกหรือ ขอบคุณกับผมแคบไหวเองใช่เปล่า เอายางช่องเส้นมัด ข้างในจากตัวภายในดรองคนข้างๆโจรเพ มันเลยคู่เป็นโจรพ้นเลย แล้วก็เราจากกันก่อนนะเว้ยนาราย วันหน้าโอกาสหน้าพบกันหวังว่างานคงคืบหน้า รับรองด้วยเกียรติครับ แต่ผมจะให้คุ้มค่ากับน้ำเงินของท่านฮะ จะใช้ความพยายามให้ถึงที่สุด ขอบใจ จากกันก่อนแล้วเว้ย พี่ไปขอนนะโม่น้องๆนั่นไง คอยโม่น้องๆทำงานสีสัดสุดจริต อยากจะทำสอนมือตายผ้ากับนายหัวเรา เยาเท่าไหนเราเงินเยอะเลย นี่เหมือนจ้านนี่เรียกว่าเนินล้น8,000ที่การกลมแก๊บ มันแค่เอว ไอ้เจ้าพบช่องมาแค่น้อง นั่นดูสิ ปากต้องปากนี่ มันคุณว่าทุบยาปากตกลง ไอ้ในตาโม่น้องๆขุดไม้โกงไม้ตางไว้แหละครับ อย่าอดข้าวอดไรแหละไปมันผีนะ พอไปถึงแหละก็พ้นไปแค่เลย เอาเงินมานี่ ไป เอามาปั้นกันเนี่ย เงินทองนี่ ไม่ได้ เอียนตาได้อันเตือนนั่นพี่น้อง คนสมัยทุกวันพิกับคนสมัยก่อน สมัยทุกวันคนมันหมาก แย่งกันอยู่แย่งกันกิน อย่างน้อยที่สุดแย่งอากาศกันให้ใจ พอกับลูกก็ยังเชื่อกันไม่ได้เลย เงินตรงต้องพี่น้องคนทุ่ง อาจจะฆ่ากันตายเพราะสมบัติเพราะเงิน เพราะคนทุกวันไม่รู้จักคำว่าพอดี ไม่เดินทางตามทางสายกลางทางพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ตรัสไว้ว่ามัชฌิมาปฏิปทา คือทำอะไรไม่รักษาความเป็นพอดีไว้เลย นั่นนะ คนสมัยทุกวันนะเห็นไหมช่อเอาโกงเอาเพ คอยได้ลูกเดียว นี่ถ้าสมมติว่าไปถึงโม่เรานอนรับกันจังพี่ บาทีงแกไม่รับก็เฉียดคอตื่นปุ้มน้องนาได้ ตางามเบิ้ลแกเอาไปจะบายบาย เพราะฉะนั้นปันกันเสียแล้ว ให้เท่าๆกัน ไม่โรยปันเพื่อนนาเบิ้ลคนที่คน แล้วก็ แตกลูกตางเท่านี้แล้วก็ใส่เข่งตวงพลอกเอา จำเอ้ยก้มจ้ะ ตังหาเมื่อนก็แล้วที่ห้านก็แล้วที่พ้นลับออกมาเท่าใดวิธีห้านก็เรียกว่าวิธีแบง ห้านเล็กเลยที่นุ้ย กับลง ตังหาเมื่อนข้าว ทำเครื่องไม้ห้าน เอาที่ห้าน ที่ห้านชุน นั่นไหนไม่ใช่ ได้ครับพี่มาชุนไม่เลย นะครับชุนนั้นจับรถเครื่องกันเลยจ้า มานี่มายืมไปจากนึง แต่ว่าต้องขับรถชาวมันได้ขาแช่ก็ ผมควรไม่แล้วอย่าที่แหม่ม กาแข้งได้มาหนึ่ง มาเป็น150 150นี่ เอาที่ห้านที่150เป็นที่48 49 47 74 20,000 2,000,000 200,000 ไอ้อย่างนั้นบ้าเร็ว อย่าปล้ำนี่หยุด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  ไปเรื่อยครับ เงินนี้ทุกคนไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้จ่าย ผมไม่ให้ใครใช้จ่าย อ๋อ จะพันธุ์แล้วจะเอาคนเดียวไม่ ผมก็ไม่ใช้จ่ายแม้แต่ตังค์แดงเดียวขอรับรอง อย่าลืมว่าเงินนี้เป็นเงินงบประมาณแผ่นดิน ของเมืองเชียงแสน เป็นเงินที่รัฐบาลได้เก็บมาเป็นค่าภาษีอากรจากประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่ใช้แรงงานนะ เป็นเงินของหยาดน้ำเหงื่อน้ำไคลของพี่น้องชาวเมืองเชียงแสน แต่ถ้าหากว่าเราจ่ายเงินนี้เป็นคนที่เห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจ เราลองที่พาอื่นนี้ไปหน่อย ผมจะนำเงินเหล่านี้แจกจ่ายช่วยเหลือบุคคลที่ อยู่ในสังคมยากจนครับ ในป่าในดงในสถานที่ที่ ห่างไกลจากความเจริญ ไปดูซิว่าเขาเหล่านั้นมีอะไรเป็นปัญหาเกิดขึ้นในเขาบ้าง เขามียารักษาโรคไหมเขามีเครื่องนุ่งห่มไหมปัจจัยสี่เขามีไหม นะ โดยเฉพาะสถานที่ร่ำเรียนหนังสือ ของเยาวชนของชาติมีไหม ถ้าไม่มีเราช่วยออกทุนให้เล็กๆน้อยๆนะ เพื่อจะวางเป็นขั้นตอนปูพื้นฐานให้เขา อย่าลืมว่าเยาวชนของชาติไม่รู้หนังสือเนี่ยก็เปรียบเสมือนประเทศชาติของเราพลอยเป็นอัมพาตไปด้วย นะ ชนในชาติเราโง่ไม่มีปัญญามันจะทำให้ประเทศชาติของเราเสื่อม ไม่มีสมรรถภาพ เข้าใจไหม อ๋อนี่น้องเยาวชนนี่แจกจ่ายคนจนใช่ เรากินไรกันนะ ช่างมันเถอะ กินจังที่อัน หลักกันหูลุด กินไม่ออกกินจังเออ ถ้าจังเรากินได้ อะไรลูกอ๋อ มันถึงนึกไปได้เรื่องแดกมันนู่นนะ อย่าลืมว่าผลบุญที่เราสร้างเนี่ย มันเป็นผลบุญผลทานที่สูงส่งทีเดียว เพื่อว่าพ่อแม่ของเราตายไปแล้ว ผลบุญที่เราทำเนี่ยจะได้ ส่งดวงวิญญาณของพ่อแม่ของเราไปสู่ที่สุคติ ถ้าปนั้นผมปล่อยชาถูครับ ผมปล่อยชาถูครับ ผมปล่อยพุ่งหลันครับ ลั่นไปเถอะ มาดูงานชิ้นนี้จะมีความหมายนี่แหละ ในอะไรละคำบักนี้ทำงานยัง พร้อมกับคนตะเล่ทางเพศไปให้เข้าใจแจ่มแจ้ง แรงสำคัญ น่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือว่าเจอ มาจะเป็นงานส่วนตัวหรือว่าเจอกลัวเป็นโทษต่อชาติ เมื่อคิดว่าไงว่าผม เมื่อทุกคนยินยอมนี่พร้อมใจกันคอยเดินดันซื้อปลองลอย ออกคนที่ทุกลอยแปร ณ ที่เมืองพรหมินทร์ จอมยักษ์เพลิงโลกันเป็นประมุข วันนี้เรียกลูกทั้งสองคนพี่น้องมาพบ และจะมีเรื่องอะไรปรึกษาในระหว่างพ่อกับลูกก็โปรดติดตาม หาความเข้าใจต่อไปครับ มาเปิดประวัติศาสนานิทานิยกนาจักต้องชิมอยู่ริมกระโส ในพระราชวังนี้ยังมีแควเมืองลับแลเนื้อโลก มันยอมจะมีโชคชัย เมืองพรหมินทร์ทิ้นยักษ์เป็นลักแรงจากไม่กลางลมรัน ไม่หวั่นไหว เป็นเมืองแก้วเมืองทองหรือบ้านไผ่กำแพงใหญ่ล้อมกว้าง ทางสี่ทิศ มีวังหน้าวังหลังหรือทางวังหลวงงามเลิศ หลวงลอยควาง อัคนิต ยอดปราสาทกรุงศรีอมฤตบันติดต่อตามรกต อลงกรแก้วเกตวิเศษโรวิเศษสินอินโท ยังสยบ สยองสิ้นดินเรืองรู้เรื่องยศรู้เรื่องรัตรจนา ในภาราของยักษ์ ตอนนี้เจ้าเติมจอมมาหล่อผู้ที่ฉันจะรับลูกนะ เจ้าเจิมจอมมมันผู้ที่ฉันจะรับเจริญจากเดชา บรรดาจัก บรรดาเจ้าพระยาทุกอาณาจักรสวามิภักดิ์พระจอมภพ ไม่ใครกล้ามารบรุก ใครไม่กล้ารบรอก็ไม่ใช่กระเดียงชนชาวเมืองปรีเปรมเกษมสุข เกษมสันนั้นซ่ามาในยุคนี้รับทุกตัวสิ่ง ในธานีเอาละ เวลานี้ พ่อเองก็ได้รวบรวมหัวเมืองต่างๆเนี่ยมาเป็นแหล่งที่ทำมาหากินของพวกเรา นะ เพราะเมืองเรามันขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเมืองที่ด้อยพัฒนา ก็จำเป็นที่ต้องไปยึดเอาหัวเมืองต่างๆมาเป็นที่ปกครองที่ทำมาหากินของพวกเราอันนี้เพื่อความอยู่รอด และเมืองต่อไปที่อยู่ในโครงการของพ่อ นะมันง่ายแก่การรุกราน เมืองนี้กำลังมีปัญหายุ่งยาก กษัตริย์ผู้ครองเมืองก็คือพระเจ้าสุริยา ที่เมืองเชียงแสนนน เวลานี้ท่านทำอะไรไม่ถูกแล้ว เหมือนโบราณท่านว่าไว้ว่าจับแพะชนแกะ ราชินีหรือสิ้นพระชนชีพ นะ พระโอรสก็ถูกนำไปลอยแพ จึงทำให้พระองค์ทรงมีพระดำรัส ให้ประชาชนทุกคนมารู้ตัวว่า ตัวเองมีประวัติมาจากการถูกลอยแพ แล้วให้เข้าไปรายงานตัว เมื่อเห็นถูกเห็นชอบ แล้วพระองค์จะสถาปนาให้เป็นกษัตริย์ครองเมืองเชียงแสนต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นพอนั่งคิดนอนคิดแล้ว เราไม่ต้องเสี่ยงชีวิตทหาร ที่จะไปรบมันเสียเวลานะเอากันง่ายๆคือพ่อจะส่งเจ้านันทการลูกชายของพ่อ ออกเดินทางไปยังเมืองเชียงแสนไปรายงานตัวต่อพระเจ้าสุริยาว่า เธอน่ะมีประวัติมาจากการถูกลอยแพ แค่นี้เขาจะรับ จะไว้เป็นพยุพราช และจะได้สถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์ครองเมืองเชียงแสน พ่อครับทำไม พ่อคิดแต่ผลได้ล่ะพ่อไม่คิดถึงผลเสียใช่ไหม อะไรว่าผลเสียฮะ ผลเสียก็คือ พ่อลองนึกดูเถอะว่าพ่อให้ผมไปรายงานตัวว่าเป็นโอรสที่มีประวัติมาจากการถูกลอยแพ อย่าลืมว่ามนุษย์กับยักษ์นะมันผิดกันไกลนะพ่อ ไม่ว่าจะมีพฤติกรรมการกระทำหรือการแสดงออก ตลอดทั้งรูปร่างหน้าตาสารรูป ประเพณีวัฒนธรรมก็แตกต่างกันไกล เหมือนคว้ากระดินจะนะพ่อนะ มนุษย์เนี่ยเขาหล่อเหลาออกการหน้าตาเขาดี เนี่ยเขามีสติปัญญาในด้านเทคโนโลยีเขาสูงมาก ผมเคยเห็นรูปถ่ายสรพงษ์ชาตรีรูปถ่ายของสมบัติเมธานี ล้วนแล้วแต่หล่อเหลาออกการทั้งนั้น ทีนี้พ่อจะให้ผมไปรายงานตัวเนี่ยมันสมดุลกันยังไงอะพ่อ จมูกก็ล่อแหลมถลุนออกมาตาก็ล่อออกไปจากเบ้าตา เขี้ยวมันก็หมูเถื่อน แล้วก็จะยอมรับเหรอพ่อ โถ่เอ้ยนันทการ แกลืมไปแล้วว่าพ่อมึงก็คือกูเนี่ยคือจอมขมังเวทผู้ยิ่งใหญ่เว้ย ในด้านคาถาอาคมไม่มีใครเกินกูว่า กูเป็นเกลือก็ไปทุรโยธเว้ย อ๋อทุรโยธ <laughs> แล้วพ่อจะทำไงอ่ะอ้าว ก็จะใช้เวทมนต์คาถาของกูเนี่ยนะ ดลบันดาลให้มึงเป็นมนุษย์หนุ่มรูปหล่อเดี๋ยวนี้ แล้วเข้าไปรายงานตัวคราวนี้สบายมาก พ่อทำไม แต่ลูกกลัวอันตรายจะเกิดขึ้น